สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
รัฐเห็นความสำคัญของเด็กที่จะต้องเติบโตอย่างสมวัย จึงทุ่มงบประมาณกว่า 25,000 ล้านบาท เป็นงบอุดหนุนอาหารกลางวัน แต่ปัญหาเวลานี้คือเด็กนักเรียนของโรงเรียนหลายแห่งได้รับอาหารที่ไม่มีคุณภาพ ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสรารัตน์ รัตนสุวรรณ
เด็กไทยได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อภาวะโภชนาการทำให้ป่วยเป็นโรคขาดสารอาหาร ปัญหาระดับชาติที่ยังแก้ไม่ตก แม้รัฐบาลให้ความสำคัญด้วยการเพิ่มงบอุดหนุนค่าอาหารกลางวันนักเรียนจากคนละ 13 บาทเป็น 20 บาท กรมอนามัยติดตามการใช้งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสถานศึกษาพบว่าเด็กนักเรียนกินอาหารที่ต่ำกว่ามาตรฐาน เพราะใช้วิธีการประมูลผู้รับเหมา โดยคัดเลือกจากผู้ที่เสนอราคาต่ำที่สุด ไม่ได้คัดเลือกจากคุณภาพอาหาร
ผมก็ค่อนข้างกังวลเพราะเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ เนื่องจากว่าพอได้รับเงินจากส่วนกลางไปแล้ว แล้วเด็กจำนวนเยอะเงินมันหลายบาท ก็เลยทำวิธีการจัดซื้อจัดจ้างแบบระบบราชการ เหมือนกับซื้อโต๊ะและเก้าอี้ ก็เลยมีการประมูล พอประมูลมาปุ๊บเนี่ยหนึ่งไม่มีสเปค และสเปคมีแต่ว่าเป็นสเปคที่ใช้ไม่ได้เลย มันไม่สามารถจะไปควบคุมดูแลได้ อันที่สองการประมูลก็รู้อยู่แล้วมันอาจจะมีระบบที่รั่วไหลมีการฮั้วกัน เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามารับผิดชอบเรื่องอาหาร มันก็เลยได้เป็นคนที่ไม่มีคุณภาพ ไม่มีความรู้เรื่องโภชนาการทำอาหารไม่ถูกหลัก สกปรก ในที่สุดอาหารออกมาที่ให้เด็กกินมันก็ไม่มีคุณภาพ
ภาครัฐเห็นความสำคัญของเด็กนักเรียนที่ต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอเพื่อการเจริญเติบโตสมวัย โดยเพิ่มงบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อุดหนุนค่าอาหารรายหัวเป็นหัวละ 20 บาท แต่การจัดสรรค่าอาหารกลางวันของหน่วยงานท้องถิ่น ที่ใช้วิธีการประมูลแบบจัดซื้อจัดจ้าง อาจทำให้เด็กเหล่านี้ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอต่อภาวะโภชนาการ ศูนย์เด็กเล็กบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ ผู้ชนะการประมูลเสนอราคาค่าอาหารหัวละ 19 บาท ใกล้เคียงกับที่รัฐจัดสรรให้ ถึงกระนั้นการเลือกเมนูอาหารกลางวันในแต่ละสัปดาห์ ยึดตามใบรายการประมูล ไม่ใช่ตามมาตรฐานอาหารกลางวันของกรมอนามัย
พี่ก็ไปซื้อใบประมูลที่อบต.แล้วก็เขียนราคาไปคือเขาตั้งไว้ที่หัวละ20 บาทต่อคน แต่พี่ประมูลไป19 บาท ทางนู้นเขาประมูล20แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะใส่ผงชูรสใส่รสดีอะไรไปหมดเลยอาหารน่ะ คือพี่มาอยู่นี่พี่ไม่ได้ใส่อยู่แล้วเพราะว่าทำให้เด็กเขาไม่ให้ใส่อยู่แล้ว พี่ก็เลยได้มาในราคา19 บาทในซองประมูลตอนที่ไปประมูลอาหารเขาจะมีรายการอาหารมาให้ว่า ประเภทต้มเป็นอย่างนี้นะประเภท ผัดเป็นอย่างนี้นะประเภททอดเป็นอย่างนี้แล้วเราก็สามารถเลือกเอาคือภายใน1อาทิตย์เนี่ยจะเป็นอาหารจานเดียว2วันพร้อมน้ำซุปแล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว1วันแล้วก็เป็นข้าวราดแกง2วันค่ะ
วัดเสาธงกลางที่เราอยู่นี้เป็นศูนย์ใหญ่ ที่มีเด็กมากแล้วก็มีงบประมาณที่เกินแสนงั้นในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันก็คือต้องมีการเปิดซองสอบราคามีประกาศ นะครับแล้วก็จะมีผู้มายื่นซองเพื่อร่วมสอบราคาโดยทางอบต.ได้ประกาศแล้วก็สร้างกฎกติกาว่าในการ รับซองสอบราคาก็จะมีทั้งราคาและคุณภาพโดยในวันเปิดซอง ผู้ที่มา ยื่นซองจะต้องนำอาหารตัวอย่างอาหารมาให้เรา3อย่างนะครับก็คือ1ข้าว กับข้าว2ก็คืออาหารจานเดียว3ก็คือก๋วยเตี๋ยวเอามาให้คณะกรรมการได้ดูคุณภาพแล้วก็ชิมแล้วก็ดูปริมาณ ในราคา20 บาทครับ
ศูนย์เด็กเล็กบางเสาธงจำนวนเด็ก 90 คน ค่าอาหารตามงบอุดหนุนหัวละ 20 บาท เป็นเงิน 1,800 บาท ขณะที่แม่ครัวประมูลได้ในราคาจ้างเหมา 19 บาทต่อหัว เป็นเงิน 1,710 บาท ในจำนวนนี้แบ่งเป็นค่าวัตถุดิบวันละ 1,300 บาท ที่เหลือเป็นค่าจ้างแม่ครัว หมายความว่าเด็กนักเรียนจะได้กินอาหารมื้อละไม่ถึง 15 บาท
เขาเหมาให้เราหัวละ19 บาทต่อเด็ก90 คน คือ1วันเนี่ยพี่จะได้ 1,710 บาทต่อ1วัน ก็คือเราต้องจ่ายเองทั้งหมดประมาณพันกว่าบาทมันก็จะรวมเป็นข้าวสารแก๊สเป็นอะไรของเราทั้งหมดเลยไงคะ
หัวละ 20 บาทต่อวันใช่ไหมก็รวมแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่า แต่ละศูนย์ก็ต้องไป จัดซื้อจัดจ้างแต่ละศูนย์เองเหมือนกับประมูลอะประมูลแต่ละศูนย์แต่ละศูนย์ประมูลเองเพราะของเราไม่มีครัวกลางเราก็ต้องมาดูว่าคือ 20 บาทบางคนประมูลอาจจะต่ำกว่า 20 บาทอาจจะเหลือ15 บาทอะไรเงี้ยฉันต้องการได้งานอะไรเงี้ยพูดถึงเงี้ยที่จะทำอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องมาดูคุณภาพอีกว่าคุณต่ำแล้วคุณภาพคุณยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าได้ที่มาตรฐานที่เราต้องการหรือเปล่า
อาหารที่ไม่มีคุณภาพ เราจึงพบเห็นข่าวครูและนักเรียน ท้องเสียจากการกินอาหารโรงเรียน ล่าสุดเกิดขึ้นที่โรงเรียนบึงไฮโนนสว่างวิทยาจังหวัดกาฬสินธุ์ครูและนักเรียนกว่า 50 คน ถูกหามส่งโรงพยาบาล ด้วยอาการคล้ายกันคือท้องเสียปวดท้องและอาเจียน แพทย์สรุปสาเหตุเกิดจากการรับประทานอาหารกลางวัน เมนูข้าวมันไก่ซึ่งมีวัตถุดิบที่ไม่สะอาด
ปัญหาเรื่องอาหารในโรงเรียนอย่าไปมองแค่ด้านโภชนาการ แต่มองเรื่องความปลอดภัยด้วย สุขาภิบาลอาหาร เรื่อง food safety จะทำอย่างไรให้เด็กกินอาหารที่ไม่มีสารปนเปื้อน จะทำอย่างไรให้เด็กกินอาหารที่ไม่มีเชื้อโรค กินแล้วท้องเดิน ซึ่งมีข่าวออกทุกปี เพราะฉะนั้นทั้งสองเรื่องนี้เราจะทำควบคู่กันไป อาหารปลอดภัยและมีคุณค่าทางโภชนาการ เราจะไม่ทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งต้องไปด้วยกัน
ถ้าเรื่องโภชนาการอาหารที่เรื่องกลัวจะไม่ครบเนี่ย เราก็กลัวนะแต่จริงๆแล้วที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าคือจะพูดคุยอ่ะถ้ามีปัญหาอะไรเราก็จะให้ผอ.เขาไปคุยกับคนที่ทำอะไรเงี้ย ว่าจะให้เราช่วยอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยพูดถึงเงี้ยถ้ามันไม่มากนักบางทีก็มีคนใจบุญก็เยอะแยะนายกก็ช่วยอยู่แล้ว
กรมอนามัยเปิดเผยผลสำรวจปี 2557 พบว่าทิศทางของเด็กไทยจะผอมอ้วนเตี้ยและ IQ ต่ำ จากกลุ่มตัวอย่างเด็กไทยทั่วประเทศกว่า 2 ล้านคน มีภาวะอ้วนร้อยละ 9.46 และมีภาวะเตี้ยร้อยละ 35.9 สาเหตุหลักเกิดจากพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะอาหารกลางวันในโรงเรียนที่ไม่มีคุณภาพ นอกจากนี้ยังพบว่าโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบางแห่งยังไม่ได้รับเงินโอนค่าอาหารกลางวันจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บางแห่งโอนเงินล่าช้า บางแห่งมีการหักเงินหัวคิวเพื่อนำไปใช้จ่ายส่วนอื่นซึ่งไม่ตรงตามวัตถุประสงค์
การที่คุณเอาเงิน ค่าอาหารเด็กหัวละ 20 บาทเองเนี่ย แล้วคุณจัดให้แค่ 14 บาท ถามว่าอีก 6 บาทเอาไปไหน ถ้าคุณเอาไปใช้ในทางที่มันไม่ดี คุณกำลังแทะกระดูกเด็ก คุณกำลังแทะเล็มเนื้อเด็ก คุณกำลังสูบเลือดเด็ก เพราะอาหารที่เด็กกินเข้าไป 20 บาทนั้น เขาต้องไปสร้างเม็ดเลือด เขาต้องไปสร้างกระดูก เขาต้องไปการสร้างเซลล์สมอง เขาต้องไปการสร้างเนื้อหนังมังสา แต่ถ้าคุณให้เขาไม่ครบ กระดูกบาง ตัวเตี้ย เนื้อหนังไม่เยอะ เหี่ยว ผอม เขาขาดอาหาร คุณกำลังสร้างบาปให้กับแผ่นดิน
โครงการโภชนาการสมวัยเป็นความร่วมมือของ 4 หน่วยงานเพื่อติดตามประเมินผลการจัดอาหารกลางวันนักเรียนโดยเห็นตรงกันว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมควรยกเลิกวิธีประมูลจัดซื้อจัดจ้างเพราะมีช่องโหว่หลายประการพร้อมเสนอให้มีครัวกลางในท้องถิ่นที่มีทั้งแม่ครัวและนักโภชนาการประจำโดยนำงบประมาณทั้งหมดมารวมกันเพื่อควบคุมคุณภาพอาหารเบ็ดเสร็จได้ในจุดเดียว
โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารและโภชนาการ เพราะฉะนั้นชุมชนจะมีส่วนร่วมเนื่องจากว่าเราอาจจะทำเป็นครัวกลางใช่ไหมคะ ชุมชนอาจจะมีการปลูกผักนะคะปลูกผักสวนครัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาแล้วก็มาส่งให้ครัวกลาง แต่ต้องดำเนินการอย่างให้แบบครบวงจรก็คือให้อาหารปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะจะทำให้เด็กเนี่ยได้รับอาหารจริงแล้วเนี่ยคุณค่าทางโภชนาการนอกจากว่าครบ ถูกหลักโภชนาการปริมาณเพียงพอแล้วต้องปลอดภัยด้วยนะคะ ปัจจุบันนี้ปัญหาต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นจากความไม่ปลอดภัย ของอาหารด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อชุมชนทำเองแล้วก็ส่งให้โรงเรียนเองเนี่ยประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะคะ ซึ่งจะช่วยได้
เด็กไทยผอม เตี้ยอ้วนแล้วก็ IQ ต่ำนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราปล่อยให้ไม่ได้ IQ ของเด็กไทยณวันนี้โดยเฉลี่ยประมาณ 98 จุด ถือว่าไม่ถึง100อยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ลงมาขั้นต่ำ เมื่อเปรียบเทียบกับมาเลและสิงคโปร์เราจะด้อยกว่า และเรากลัวพม่าเวียดนามแซงเรา เราอยากจะวิ่งไปให้ทันเกาหลีและญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นโภชนาการจะเป็นส่วนสำคัญที่จะมาช่วยพัฒนาคุณภาพเด็กไทยให้ดีขึ้น โดยเฉพาะในวันเด็กนี้เราจะเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านี้
การกินหัวคิวอาหารกลางวันเท่ากับแทะกระดูกเด็กนักเรียน แล้วเด็กไทยจะเติบโตสมวัยได้อย่างไร คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และเว็บไซต์ Nation TV พร้อมแสดงความคิดเห็น ติชมรายการ และนำเสนอประเด็นได้ผ่านทาง Facebook Nation X-Files